ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเศร้าๆครับ สี่ สี่กคสองห้าหกแปดครับอ่ะขออนุญาตมารีวิวรถไถนาเข้าใหม่นะครับ หนึ่งคันพร้อมซีรีส์ด้วยฝากลูกค้าสกลนครด้วยนะครับ โอ้ยนี่นะครับกลับถึงบ้านประมาณ สามทุ่ม <laughs> ลากซีรีส์คันนี้กลับมาครับมา ตัวนี้เป็น อาร์ ที่ร้อยสิบครับพี่น้องครับอ่าร้อยสิบนะครับแต่สติกเกอร์ เจ้าของเดิมเพิ่นซื้อฝาขางมาใส่ไหมครับนี่นี่นี่ฮะมาดูรหัสนะครับนี่ อาร์ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดหกเก้าแปดเจ็ดนะครับอ่า ร้อยสิบครับเห็นป่ะครับนี่ข้างๆนะมาดูอีกจุดหนึ่งที่เป็น อาร์ ที ร้อยเห็นป่ะครับมันจะเขียนเลขสิบเอ็ดอยู่ครับนั่น อยู่ นี่ครับนี่นี่นี่มีหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้โอเคนะครับ โค้งนะครับเป็น สยามเอ็นซี่หนึ่งสามหนึ่ง คัดคูนะครับรุ่นยี่สิบห้าปี อ่าสวยๆเลยนะครับอ่าเจ้าของเดิมยังใช้งานอยู่ ประมาณนี้ป้ายหางยังมีแต่เพิ่นเสริมตัวนี้ออกมาครับนี่ นะเห็นไหมครับป้ายหางยังไม่ได้ขาดนะครับข้างใน สวยๆเลยมาอีกคันนี้แห้งสวยครับนี่ อันนี้เป็นหนึ่งสามหนึ่งตัวนูนครับสะอาดสะอาดเลย โอ้ขนาดท่าละล่างนะครับนี่ฝนตกถึงเมื่อคืนนี่ครับนี่ ตรงๆเลยครับนี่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 อ่า อันนี้หัวขายไปเรียบร้อยนะครับเหลือแต่โครงครับ <laughs> หัวขายไประหว่างทางเลย <laughs> เออสวยนะครับตัวนี้ครับสวยๆเลยครับนี่มือปลายหางยังมีนะครับนี่ หนึ่งสามหนึ่งตัวนูนครับ อ่า เช็คดูแล้วครับเครื่องตัวนี้เป็น ใช้งานน้อยนี่มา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 ดูวิธีการเช็คนะครับ นี่ เครื่องยังไม่เปิดเลยนะครับ <laughs> คัดกับวันนี้ถ้าเราเปิดเลยครับนี่มาร์กยังเหลือไหมครับเนี่ยนี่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  ตรงๆเลยครับวิธีการดู นะครับเครื่อง โครงนะครับสยามเนี่ยดูเช็คตัวนี้เป็นเบื้องต้นก็เช็คได้นะครับอ่า นี่ครับเนี่ย เบื้องครับ เล็บหนาติ๊กว่ะครับ <laughs> อ่าแล้วก็สาลี่ครับสาลี่ตัวนี้เป็นเล็กลากน้ำครับ มุ้ยลากมาลอยเก้าสิบกิโลครับฝากลูกค้าสกลนครครับสวัสดีครับ ความกว้างครับเมตรสามสิบครับตัวนี้ครับ เนี่ยเมตรสามสิบครับ ยาวอยู่ประมาณสองเมตรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ